ส่วนน้ำ น้องมื้อนี้สิพาไปตำ บักยมครับ อยากกินตำบักยม ไปเบิ่งกันวิธีการตำผมสิพาไปเบิ่งครับ มาครับ มาสิพามาตำบักยมครับ การแรกคือ เตรียมบักยมครับ ส่วนนี้ผมก็จะใส่ปีกล้วยน้ำครับ เพื่อเพิ่มความฝาดนิดนึงครับเตรียมปีกล้วยไว้จังน้อยเฮาสับปีกล้วยครับ บักเขือคืนครับ หั่นเป็นชิ้นๆ จะมีหน่วยแก่หน่วยอ่อนก็ใส่ได้หมดแล้วครับบักเขือคืนครับผมเตรียมบักเขือคืน
พริกกระเทียมครับ
พริกกระเทียม พริกแห้งพริกสดก็ได้ครับปลาร้าต้องมีตอนด้วยครับของแท้ครับปลาร้าครับน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าครับ
นี่ครับน้ำปลาร้าครับแซ่บๆนัวๆ
มีน้ำตาลครับ
เตรียมน้ำตาลอีกครับส่วนหนึ่งส่วนประกอบส่วนนั่นครับแล้วก็ผงชูรสครับผงปรุงรสครับ ผงปรุงรสด้วยครับ น้ำปลาครับเตรียมไว้ให้พร้อมครับ พวกนี้จะเป็นเครื่องปรุงชั้นเยี่ยมครับขาดไม่ได้ครับ
ต่อไปผมที่ยำปีกล้วยครับ ยำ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  ครับ หั่นหั่นหั่นครับหั่น หั่นปีกล้วยครับปีกล้วยไว้โดนมันจะมีสีดำหน่อยนึงครับ หั่นครับ อย่างน้อยค่อยสีน้ำไปตำนะครับเดี๋ยวหั่นปีกล้วยให้ได้ก่อน
เอาพริกใส่ครกครับผสมหมูยมอย่างน้อยกันพริกกระเด็นใส่ตาครับตำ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  ตำพริกให้แหลกครับ ตำพริกให้แหลก ตำหมูยมพร้อมครับ หลังจากนั้นเอาหมูยมใส่ครับใส่เข้าไปในครกครับ
ที่เตรียมไว้ครับ
ตำครับ ตำหมูยมให้แหลกด้วยครับ เดี๋ยวค่อยปรุงเครื่องกันต่อไปครับ หลังจากมะยมเริ่มแหลกแล้วนะครับ เอาปีกล้วยมาต่อครับ ใส่ปีกล้วยลงไปครับ ตำครับ ปีกล้วยแหลกแล้วครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ น้ำปลาร้าครับปรุงเครื่อง น้ำปลาครับ ปลาลงไปครับ ครับ ใส่น้ำปลา ผงชูรสครับ ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลครับซิมเบิ้งเอาออกครับเพราะประมาณ โอเคครับเดี๋ยวตักใส่จานแล้วสิกินให้เบิ้งครับใส่น้ำตาลน้ำปลาผงชูรสนะครับวันนี้ใส่บะเขือขึ้นครับ
นี่ใส่เครื่องปรุงมาแล้วครับ
โขลกให้เข้ากันนะครับเดี๋ยวซ่อนออกก่อนโขลกให้เข้ากันโขลกให้เข้ากันครับ ตำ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 ให้ส่วนผสมเข้ากันอย่างน้อยตักออกไปกินได้ครับใส่เครื่องปรุงใส่อย่างตำเสร็จแล้วนะครับตำเสร็จแล้วก็ตักออกใส่ถาด
โอเคครับ
ครับเอามากินครับ เดี๋ยวจะกินให้เบิ่งครับนี่ครับหลังจากตำเสร็จแล้วพี่น้องหน้าตาเป็นสิครับ หน้าตาตำบักยม บักยมครับตำแล้วแล้วมากินกันครับผม สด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  ครับ มาครับตำบักยมครับ ใส่จะขึ้นใส่ปลีกล้วย ตัวน้ำ นัวนัวนัว จะกินหมกจะขึ้น สมัคร